สวัสดีค่ะ Mama ทู Kids ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปวันนี้นะคะ เป็นการสรุปรายจ่ายของรอบเดือนมกราค่ะ แล้วก็บันทึกเงินรายรับของรอบเดือนกุมภาค่ะ ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักในวันนี้นะคะ เราขออธิบายรายละเอียดของเราเองก่อนนะคะหน้าด้านซ้ายมือค่ะ เราจะเอาไว้จดวันที่ไม่ได้ใช้เงินค่ะ สำหรับในหน้านี้นะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้ใช้เงิน ก็จะทำการแปะสติกเกอร์ลงไปค่ะ มาลองนับกันดูนะคะว่าได้กี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด แปด วันค่ะ โดยจดบันทึกด้านล่างค่ะว่าไม่ได้ใช้เงินกี่วัน ส่วนหน้าขวามือค่ะ จะเป็นหัวข้อการจดบันทึกรายรับค่ะ รายรับเดือนนี้คือ ส่วนด้านล่างต่อจากรายรับค่ะ เป็นรายจ่ายคงที่ที่เกิดขึ้นณเดือนมกราค่ะ มีค่าบ้านค่ะ หนึ่งหมื่น บาท ค่ากองกลาง สองหมื่นเก้าพัน ค่าออมรายเดือน หนึ่งพัน กองทุนและฝากประจำ สองพัน มาที่บัตรเครดิตค่ะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ บาท แล้วก็ซื้อเงินเยนนะคะ ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสาม ค่ะ ส่วน หนึ่งหมื่น ที่เห็นอีกอันนึงจะเป็นค่าบัตรเครดิตนะคะ เราใช้โบนัสเอามาจ่ายค่ะ ค่าบัตรเครดิตที่จ่ายด้วยโบนัส หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราจะไม่ได้รวมเข้ามาคิดในรายการค่าใช้จ่ายเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นค่าใช้จ่ายของเดือนมกราที่เกิดขึ้นนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหกสาม ค่ะ ดังนั้นเมื่อเอารายรับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหกสาม ค่ะ มาลบกับรายการจ่ายนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหกสาม ค่ะ ก็จะเหลือเงิน ห้าพัน นะคะ ค่ะสำหรับเงิน ห้าพัน นั้นนะคะ จะเป็นเงินสดที่เราเอาไว้กินใช้ในรอบเดือนมกราที่ผ่านมาค่ะ จะมีค่ากินนะคะ บัตเจ็ตที่ หนึ่งพัน ใช้ไป เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ค่าเติมแก๊สค่ะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาท ค่าช้อปปิ้งค่ะ ตั้งงบไว้พัน แต่ใช้ไปตั้ง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ค่าเสื้อผ้าค่ะ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ รายการสุดท้ายเป็นค่าสังสรรค์ค่ะ ไม่มีนะคะในเดือนนี้ค่ะ ดังนั้นยอดรวมรายการใช้จ่ายจากเงินสดนะคะ ที่ตั้งงบไว้ ห้าพัน ใช้จริงไป สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะคำนวณรายการใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ จากรายรับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหกสาม ค่ะ เอามาลบกับรายการจ่ายหลักนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบจุดหกสาม ค่ะ จะเหลือ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มาลบกับ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่เจ็ด นะคะ เดือนมกรานะคะ จะเหลือเงินอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบสาม ค่ะส่วนหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการจดรายรับรายจ่ายที่เป็นแบบรายวันค่ะ ซึ่งสำหรับหน้าการลงบันทึกรายละเอียดนี้เราขอไม่พูดถึงนะคะ เพราะได้อธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้าค่ะมาต่อกันที่เดือนกุมภานะคะ ในเดือนกุมภานี้ค่ะ เรามีรายรับคือถัดไปเป็นรายการจ่ายประจำค่ะ มี เจ็ดถึงแปด รายการ มีค่าบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เมื่อเขียนตัวเลขเสร็จนะคะ ที่ด้านหลังก็จะบอกว่าเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่ะ ถัดไปค่ะ กองกลางบ้าน สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อันนี้ก็ใช้เงินเดือนจ่ายค่ะถัดไปค่ะ จะเป็นออมออนไลน์ที่ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้ตัดออมทุกเดือนเท่ากันค่ะ ใช้เงินเดือนจ่ายค่ะ ถัดไปเป็นเงินสดใช้จ่ายในเดือนกุมภา ก็จะดึงมาจากเงินเดือนเหมือนกันค่ะ หัวข้อถัดไปก็คือรถนะคะ ณ ตอนนี้ยังไม่มีการเรียกเก็บเข้ามาค่ะ ใส่ขีดไว้ก่อน ถัดไปฝากประจำแล้วก็ลงทุนนะคะ ทุกๆเดือนเท่ากัน สองพัน ค่ะ อันนี้ก็ใช้เงินจากเงินเดือนเหมือนกันค่ะสุดท้ายค่ะ บัตรเครดิตนะคะ ยอดเต็ม หนึ่ สี่ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ แต่จริงๆแล้วเรามีการเก็บไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะสำหรับจ่ายรอบนี้ค่ะ ก็คือเก็บใช้เงินสดนะคะ เก็บไว้ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทค่ะ ดังนั้นเงินที่ต้องดึงออกมาจากเงินเดือนของวันที่ สิบห้า กุมภานะคะ ก็คือ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ มารวมรายจ่ายคงที่ของเดือนนี้ก่อนนะคะ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ เงินใช้จ่ายในรอบเดือนกุมภานะคะ หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีเงิน หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ เราก็ยังคงใช้บัดเจ็ตในการใช้ต่อเดือนเท่ากันค่ะ คือ ห้าพัน ก็จะมีค่ากินค่ะ ค่าซื้อของทั่วไป ส่วนตรงนี้เราจะให้เป็นค่าแก๊สนะคะ ถัดไปค่ะก็เป็นค่าเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ปิดที่ค่าสังสรรค์ค่ะ กระเถิบมาตรงส่วนเมโมด้านล่างนะคะ อยากตัดผมค่ะเดือนนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัดจริงหรือเปล่า มีทรงในใจแล้วก็จริงค่ะ แต่ว่าเวลาที่จะไปร้านไม่มีเลย ถ้าได้ตัดผมจริงๆแล้วจะมาอัปเดตนะคะ ส่วนสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมกันมาถึงช่วงท้ายคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Mama ทู Kids ด้วยนะคะ